เพราะการศึกษาคือโอกาสของทุกคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปง จังหวัดพะเยา สนับสนุนการเรียนรู้ที่เข้าถึงได้และเท่าเทียมสำหรับนักศึกษาทุกคนทุกช่วงวัย รวมถึงนักศึกษาคนพิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปง มีครูผู้สอนคนพิการจำนวน 2 คนดำเนินการลงพื้นที่บ้านนักศึกษา เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP โดยได้คำนึงถึงความเหมาะสมกับความต้องการและศักยภาพของผู้เรียนแต่ละราย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันยายิ่งบุญมา ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ สกรระดับอำเภอปง จังหวัดพะเยา มีหน้าที่รับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายคนพิการ ในพื้นที่เขตตำบลปง ตำบลควร ตำบลขุนควรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยพรชำนาญนะคะ เป็นครูผู้สอนคนพิการของสกรระดับอำเภอปงค่ะ รับผิดชอบนักศึกษาผู้พิการนะคะของตำบลออย ตำบลงิม และตำบลนาปรังค่ะ
ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปง มีนักศึกษาผู้พิการรวมทั้งหมด 36 คน จำแนกตามประเภทความพิการได้แก่ 1. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น 1 คน 2. บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านการได้ยิน 4 คน 3. บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ 16 คน 4. บุคคลที่มีความบกพร่องทางจิตใจหรือพฤติกรรม 1 คน 5. บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 7 คน 6. บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 2 คน 7. บุคคลพิการซ้อนทางสติปัญญาและทางออทิสติก 1 คน และบุคคลพิการซ้อนทางร่างกายและทางการเรียนรู้ 1 คน การจัดการเรียนการสอนดำเนินการในลักษณะกึ่งโฮมสคูลตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ครูผู้สอนจัดทำฐานข้อมูลนักศึกษา และปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ผ่านโปรแกรม IEP ออนไลน์เพื่อให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดผลจริงกับผู้เรียน ตัวอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาผู้พิการได้แก่ รายวิชาภาษาไทย เรื่องรูปและพยัญชนะไทย ใช้เพลงนำเข้าบทเรียน และสื่อชุดพยัญชนะสระ เพื่อกระตุ้นการจดจำและการออกเสียง เรื่องการสะกดคำภาษาไทย ใช้เกม ราชาแห่งคำศัพท์ ช่วยเพิ่มความสนใจและพัฒนาทักษะการสะกดคำได้ดีขึ้น รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบเลข 1-10 ใช้ชุดฝึกจากไม้ไอติม และเกม Number Sum เพื่อเสริมทักษะการคำนวณและความเข้าใจในการคิดเลข รายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่องการทักทายตามช่วงเวลา ใช้เกมจับคู่คำทักทายบนเว็บไซต์ WordWall เพื่อเสริมการจดจำและการสื่อสารในสถานการณ์จริง
สวัสดีครับ ผมนายนพดลมาแดง อายุ 47 ปี พิการทางด้านการเดิน มาเรียนหนังสือเพื่อหาความรู้ มีความรู้ไปประกอบอาชีพ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวชนทิชากองอิน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 89 หมู่ 4 ตำบลนาปัง อำเภอปง จังหวัดพะเยา ที่บ้านมีการค้าขาย จะได้พัฒนาตนเอง ให้เท่าเทียมกับผู้อื่น สวัสดีค่ะ
เราออกแบบแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP นะคะ ให้มีความสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนในแต่ละบุคคล และค่อยๆ สร้างทักษะที่จำเป็นนะคะ ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ
เป้าหมายของการเรียนการสอนสำหรับคนพิการนะคะหนึ่งก็เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้พิการได้เกิดมีความรู้มีสามารถนำความรู้ที่ได้หรือวุฒิทางการศึกษาเนี่ยไปสมัครทำงานมีงานทำพึ่งพาตัวเองได้สองก็เพิ่มศักยภาพการดำรงชีวิตของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนักศึกษามีงานทำมีอาชีพมีรายได้เข้าสู่ตัวเองและครอบครัวต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ยังส่งเสริมทักษะด้านอาชีพอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ด้านอาชีพสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอปง ในภาคเรียนที่ผ่านมา มีนักศึกษาผู้พิการสำเร็จการศึกษาจำนวน 3 คน เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ยืนยันว่า เมื่อโอกาสเข้าถึงได้ ทุกคนก็เรียนรู้และก้าวไปข้างหน้าได้ตามศักยภาพของตนเอง ทั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปง ยังคงมุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่อทุกศักยภาพอย่างเท่าเทียมต่อไป